คิวแล้วไหนไปคิว
นอนลงมา
ของหนู
นอนลงเลยนอนลง นอนลง นอนลง
ไม่เกี่ยว
นอน เออนอนลง เออนอนลง เออ เออ นอนลง ไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่ต้องไปไกลๆเลยปะ
น่ารักนะ
ไม่ต้องมายุ่งจะนอน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง
นี่
จะนอนก็สองคนไปเลย เดี๋ยวก็ไปเลยปะไป นอนก็สองคน
งอพ่อแล้วหนูขอโทษค่ะหนูขอนอนด้วยค่ะ นอนด้วยพ่อค่ะ
จะนอนสองคนไปได้ปะ ดื้อไปได้ปะ
อ๋อหนูไม่ดื้อแล้วหนูไม่ดื้อแล้วหนูไม่ดื้อแล้วนอนตรงนั้นเลยลูกทับตรงนั้นเลยเออทับเลยลูกทับ
ถ้านอนก็นอนลง
อ่าเออนอนลง
นอนลงเฉยๆ
อ่านอนลง
มามุดหัวเบียดหัวอะไรอยู่ ไม่ต้องมาแอบไปไม่แอบหรอก
นอนเลยลูกเออทับตรงนั้นแหละ นอนเลยนอน
อย่ามาโมโหนะ อย่านะ
ขอโทษค่ะ
ตามลงก่อนเนี่ย
นอนลง จะนอนก็นอนมันนอนก็เดินออกไป จะนอนก็ถ้านอนก็นอนลงถ้าไม่นอนก็เดินออกไป ไม่ต้องไปเหยียบเลย จะไปโอ้ยเหยียบขา
จะแผ่อันนี้ไว้ให้ช้างกินเนี่ย
ไม่ต้องมานอนเลยไปเลย
มันจะแผ่อันนี้ไว้ให้ช้าง
ไปเลยไปนอนไกลๆเลย นอนกันสองคนก็ได้ นอนกันสองคนโอ้
แผ่ให้ช้างกินทีละอัน แผ่ให้ช้าง
มาแม่ดีกว่ามาลูกมา
ตัวไหนอ่ะใหญ่
นอนกันสองคนไปเลย
มาแม่ดีกว่ามาเร็วมาแม่นอนให้นอนมาลูกมา มามาลูกมา มายี่เล็กมายี่เล็กมาหาแม่
เออ
แม่เออนอนตรงนี้ ตรงนี้ นอนเลยอึ๊บ นอนลงอึ๊บ
ใส่ใส่เลย
อึ๊บลงเลย ลงลง
โดนหัวเสา
หัวเสา
ขาไปเบียดลงอีก
มามามา เดี๋ยวโดนแม่ตรงนี้กลัวโดนแม่อย่าไปนู่นหน่อยสิแม่ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บนอนแล้ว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 แม่
มา
แม่อยู่นานแล้วแม่อยู่นานอยู่นาน
มา มาเร็วๆ
จะติดเชื้อโรค
โอ้ ขาแข้งเลยค่ะ
จะติด
ไม่ค่อยหนักครับแค่ร้อยโล นี่ร้อยสี่โล
โอ้ย
โอ้
โอ้โหอย่าให้เต็มตัว
ตัวแค่นี้ร้อยโลแล้วเหรอเนี่ย
ร้อยสี่โล
ร้อยโล
ตัวตัวใหญ่แล้ว
โอ้ยแม่
อันนี้ร้อยสี่สิบเจ็ด
ยังไงยังไงยังไง
ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่
ไม่ได้ที่ไม่ได้ที่เอาใหม่แม่จาม
เขาก็เนื้อเนื้อแบบเนี้ย
โอ้โหใช้เต็มตัวอืมขยับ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 โอ้ยขยับ โอ้ยครึ่งตัวไม่ได้เออโอเคทีนี้นะ
ดูระดับนี้
เอ ลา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 
กล่อมกล่อมกล่อมหอมแก้มหน่อยดิ
ลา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 
สองแสน
รีบลงเลย
แฝดน้องกินนมหลับ แฝดพี่หลับอยู่นู่น แฝดพี่นอนหลับ ดูแฝดน้องกินนมโต เอ๊ะเอ๊ะกินนมเยอะๆโตไวๆนะ อ้าแม่เดินหนีกัน แม่เดินหนีอีกแล้ว แม่จาม โอ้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  คุณแม่จามจุรี ลูกลูกแฝดอยู่ข้างล่างครับ แฝดนอนแล้วเมื่อกี้กินนมแป๊บๆนอนละ เสียงคำราม อืม อืม ไปกวนพี่แล้วไปกวนพี่แล้ว
อะไรลูก
กวนพี่แล้ว
ดูทางดูทางดูการ์ตูนดูหนูอะดูหนูไอ้นะ ดูหนู เห็นไหม ถ่าย ถ่ายเลย ไปกับคาวบอยเลยไปรีบไป
ดี ดี ดี
อืม
โอ้โห ได้
นอน
ไปหลับเลยเลย
แฝดพี่แฝดน้องนอนด้วยกันละ
หลับเลยเลย โอ้ โอ้ กินนมก่อนเมื่อกี้ไปเติมพลัง
กินนมแล้วนอนเลย ถ่ายรูปมานะถ่ายรูปลูกหน่อย อืม แฝดพี่แฝดน้องนอนอยู่ข้างๆกันนะ
ที่แม่เขาแบบได้ยินเสียงน่ากลัวมาก
แม่จามจุรี เท้าเท้าน่ารักมาก คุณแม่คุณแม่ห่วงคุณแม่ห่วง